นี่ที่เดินมาคือถ่ายหมาอย่างเดียวนะ
ใช่ ใช่รู้อีก
อย่าทำน้อง
นานๆเห็นน้องทีนึง แม่ร้อนไม่เป็นไรหรอก
ไม่เป็นไรหมา
แม่เนี่ยร้อนไม่เป็นไรหรอก
น่ารักอ่ะ เออเล็ก โรเล็กยิ้มหน่อยลูก
เดี๋ยว bye bye ดิ bye bye ดิ โชว์เขาหน่อย เออขายหน้าเลย
มัน
อะไรอ่ะหาแม่
แม่
ไม่รักผมแล้ว
เอาไม่ติดบาสแล้วอ่ะน้องเล็กน้องเล็กน้อย
หมา ขึ้นบ้านมาเนี่ย ตัวเล็กเดิน
ร้อนลูกร้อนร้อนน้องร้อน
น้องสไลด์อยู่
นี่ไงต้องอะไรตรงนี้
ล้มจริงอันเนี้ย
อ้าว
ไม่ยืนแล้วแหละ
กลัวกลัวกลัวคนเยอะมีแต่คนน่ากลัว
ว้าย
ร้าย
ร้าย
บาสอะไร ดูสิเหล็ก เหล็ก
มันง่วงแน่ๆเลยขอบตามันดำ
น้อง
โรเล็กมาไม่พอไง
มันเนี่ย อะไร ไปได้ยังอ่ะ ไปนะไป ใครน้อง
น้อง
ไปกับไฟครับไปกับไฟ
มูเสยมากเลยเออเหล็กร้อนลูก
ไม่ได้ห่วงลูก
ได้เลยค่ะ
จะพอเลขอะไร
เออ ใครอยากได้เลข จ่ายก่อน
โอ้ยทำบุญไปแล้วทำบุญไปแล้ว
ดูหน้าเหล็ก
เจอกันนะลูกไม่แชร์นะขอบคุณนะลูกฮัลโหล ขอบคุณนะที่เดี๋ยวเราไปด้วยกันใช่ไหมลูก ไปที่โรงแรม นะขอบคุณแม่ๆนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณอนุโมทนาบุญนะครับ จะแจ้งยอดรวมไปอีกทีเขาเรานับก่อน
ตอนนี้เขาชวนตอนเย็นตอนนี้ครับตอนนี้ครับ
เดี๋ยวผม โรเล็กแม่อยู่นี่
เล็ก
ไม่ให้
<laughs>
จะเอาคืนนะคะเนี่ย